ซุ้มล้อใหญ่แบบนี้ยางออฟโรดแบบนี้นะคะ ล้อไม่เกินซุ้มพี่จ๋าไม่จับนะจ๊ะ ดอกเบี้ยต่ำสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เราแปลงมามากกว่า สองพัน คัน เอาตัวเริ่มต้น ตัวรองท็อปไปแต่งเป็นล้านสี่ วันนี้จะพามาชมรถที่เตรียมการส่งมอบสำหรับลูกค้าที่อยู่จังหวัดอุดรธานีนะคะ เป็น เอฟ ซี ในช่องของเล็กนั่นเองนะคะ รุ่นนี้จะเป็น Revo สี่ ประตูเกรดรุ่นมิดเกียร์ธรรมดา ราคาตัวรถของเขาจะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาท และมีการอัปเกรดจากหน้า Rocco D เป็นหน้า GR Sport ในราคาล้านสี่ เอาตัวเริ่มต้น ตัวรองท็อปไปแต่งเป็นล้านสี่ แต่งชิ้นงานไหนบ้าง อัปเกรดชิ้นงานไหนบ้าง เดี๋ยวเล็กพาคุยด้านนี้อย่างละเอียดเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ เราได้มีการเปลี่ยนกันชนหน้านะคะ จากกันชนหน้าเดิมที่เป็นแบบ Rocco D นะคะ ให้เป็นกันชนหน้าแบบ GR Sport นั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะสังเกตง่ายๆนะคะ ชิ้นงานแท้ของเรานะคะ ก็คือกันชนหน้าจะต้องเป็นสีเมทัลลิกนะคะ แล้วก็กระจังหน้าจะเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็โลโก้ GR Sport นะคะ แล้วก็ตัวอักษร Toyota เป็นสีเทางานเนี้ยบแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็รับกันตัวเบ้าไฟตัดหมอกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะคะ ให้อารมณ์ดู two-tone นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องรีดลมนะคะ เป็นการออกแบบหลักอากาศพลศาสตร์ของทาง Toyota นั่นเอง แล้วก็คิ้วซุ้มล้อใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เป็นแบบ GR Sport ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็เสริมความหล่อนะคะ เข้าไปอีกโดยการใส่แผ่นกันกระแทกด้านล่างนะคะ ตรงนี้มีเป็นสีแดงหรือสีเทาลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าอยากแต่งแบบไหนนะคะ มาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้มีการอัปเกรดนะคะ จากแม็กเดิมนะคะ ที่เป็น สิบแปด นิ้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแม็กพร้อมยางนะคะ ยางตัวนี้จะเป็นยางออฟโรดนะคะของ Lada นะคะ ขนาดยางก็คือ สามศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะนะคะ แล้วก็รับด้วยกับล้อแม็กตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็น ออฟเซ็ตนะคะลบสี่สิบสี่นะคะทำให้ล้อเนี่ยดูดุดูดูดุมากยิ่งขึ้นนะคะ ต้องบอกอย่างนี้ก็เป็นแต่งสไตล์ออฟโรดนะคะ แล้วก็สิ่งที่เล็กอยากจะแนะนำนะคะสำหรับลูกค้าที่เปลี่ยนล้อแม็กนะคะ กับยางให้เป็น ยี่สิบ นิ้วออฟโรดแบบนี้นะคะ สิ่งที่อยากจะให้เปลี่ยนเพิ่มเติมเลยก็คือเรื่องของตัวโช้คนะคะ คันนี้นะคะได้มีการใส่โช้ค Profender นะคะ พร้อมกับชุดยกปีกนกปรับองศาทำไมจะต้องเปลี่ยนใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าเราใส่โช้คเดิมเนี่ยรถเนี่ยล้อมันมีขนาดใหญ่ค่ะ แรงเหวี่ยงมันเยอะนะคะทำให้โช้คเนี่ยสามารถทรุดได้นะคะ ก็อยากแนะนำลูกค้าว่าถ้าเราใส่ล้อ ยี่สิบ ยางออฟโรดแบบนี้นะคะ ต้องมีการเปลี่ยนโช้คด้วย และคันนี้ก็ได้ใส่โช้ค Profender นะคะ พี เอ จี แล้วก็ชุดยกปีกนกของโยงนั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับตัวข้างรถนะคะ กระจกนะคะ ตัวอักษรดำมือเปิดนะคะ ตรงนี้เราแต่งให้เป็นสีดำเงาทำให้รถดูดุมากยิ่งขึ้น แล้วก็อยากจะเพิ่มเติมในเรื่องของตัวบันไดข้างนะคะ เวลาที่เราใส่ล้อแม็ก ยี่สิบ นิ้วล้อใหญ่แบบนี้นะคะ บันไดข้างต้องเปลี่ยนด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นบันไดข้างเดิมอะค่ะ เวลาที่เราเลี้ยวเนี่ย มันอาจจะติดบันไดได้นะคะ แล้วก็มีการติดเรื่องของตัว สติกเกอร์ให้รอบคันแล้วก็มีสติกเกอร์มุมไฟท้ายนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะคะคันนี้ได้มีการติดในเรื่องของตัว roll bar ทรงปืนด้วยนะคะทำให้รถเนี่ยดูดุดันมากยิ่งขึ้น มาฟังในส่วนของตัวโปรโมชั่นกันบ้างนะคะสำหรับ Revo สี่ ประตูตอนนี้นะคะ จะมีโปรโมชั่นดอกเบี้ยต่ำสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่ากดให้ต่ำสุดเหลือดอกเบี้ยศูนย์ก็ทำให้ได้นะจ๊ะ หรือว่าถ้าลูกค้าอยากได้ชุดแต่งฟรีแบบนี้ ก็แต่งให้ได้เหมือนกันนะคะ เงื่อนไขมีหลากหลายรูปแบบ เดี๋ยวเล็กจัดให้ค่ะ ยังไงกันบ้างคะ จากที่เล็กพารีวิวการตกแต่งสำหรับเจ้าสุดหล่อคันนี้ไปนะคะ สวยถูกใจคุณลูกค้าท่านไหนกันบ้างนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาคุยกับเล็กได้นะคะ เดี๋ยวเล็กทิ้งเบอร์โทรเอาไว้ให้นะคะ อย่างที่อยากย้ำแล้วก็กล้าการันตีเลยว่าอุปกรณ์ตกแต่งของเรานะคะ ที่มีการตกแต่งนะคะ จะเป็น part อะไหล่แท้ของทางโตโยต้านะคะ สามารถติดตั้งออกจากศูนย์โดยช่างผู้ชำนาญการนะคะ แล้วก็สามารถเข้าศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศ และอยากจะบอกว่าเราแปลงมามากกว่า สองพัน คันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Fortuner Revo หรือว่ารวมไปถึงตัวรถตู้สำหรับ อี พี นี้เล็กขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกัน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ